นี้จะดูว่า ผมจะเอาขึ้นทรายได้หรือเปล่า โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ลูกที่สองนะครับผม
เฮ้ยลองบ้างทัดเอามาจับ
อีกลูกนึง
เอาลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
โอ้โหเห็นไหมฮะถ้าไม่ได้มันจะเป็นอย่างนี้ฮะโอเค <laughs> ประธานถาวรนะ
เอาวัด เราดวลกันสองลูกนะ
โอเค
ดวลกันเลย
ครับเอาใส่ถุงมือไหมถุงมืออยู่นู่น ถุงมืออยู่นู่น โอเค ทีนี้มันจะเป็นเรื่องของ การไดรนะฮะ ก็คือถ้าลูกตกทรายนะครับผม อันนี้เป็นวิธี ก็คือเราถ้าลูกเราตกทรายนะฮะจะให้ดูนะครับ นี่บรรยากาศสวยงามมากเลยครับ
ต้องออกตัวก่อนว่า ผมนี่มือใหม่นะ
ครับ นี่ฮะภูเขาสวย โอเค ก็สวยงามนะครับผม
มือใหม่มาหัด
ครับ
พัด สนามนี้ครั้งแรกนะครับเขาก็
ครับ
จะ
มา ลองดูนะฮะ ตักที่ทรายขึ้นเลยนะฮะโอเค3 4ลูกที่สองฮะมีอีกเยอะโอเค เคลียร์ทรายไปเคลียร์ไปลงตรงนู้นฮะ เคลียร์ลงบนนั่นแหละลองดูฮะ เราต้องตักทรายแรงๆนะฮะ โอ้ไม่ได้นะฮะอีกรอบฮะ
ขออีกรอบ
ได้หมด โอเคอันนั้นล้นไปนิดนึงนะครับผมไม่เป็นไร โอ้โหสวยงามโอ้โหนี่คือครั้งแรกนะฮะ โอเค
เดี๋ยวให้โปรทัศน์เก็บ2ลูกนั้นอ่ะ
โอเคครับ ทีนี้มันจะเอียงๆหน่อยนะฮะ
เก็บเลย2ลูก
โอเค เดี๋ยวยุงเยอะฮะ โอ้โห นี่คือความยากของทรายนะฮะ
โอ้โห
โอ้โหใกล้เคียงครับ
คราวนี้ไปตามเก็บหน่อย
โอเค